สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิดีโอดีๆ ในการสาธิตการโปรแกรมกุญแจเพิ่มนะครับ ในรถ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ ในกรณีเป็นลูกค้าส่งตัวกล่องตัวนี้มานะครับ มีดอกที่ใช้ได้ หนึ่ง ดอกคือดอกนี้นะครับ ในกรณีนี้เราจะโปรแกรมด้วยเครื่อง Key to Plus ปกติ Key to Plus เนี่ยคุณสามารถที่จะ หาตัวแพลตฟอร์มนะครับเพื่อมาต่อเพื่อจะทำการทำโปรแกรมบนโต๊ะได้ไม่ไม่ว่าจะกรณีทำเพิ่มหรือหาย กรณีนี้บริษัทแนะนำตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดก็คือตัว เอ็ม บี Full Test Platform นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้สามารถจะรองรับ เป็นทั้งตัว รองรับตัว อี เอ เอส ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัว Sync Lock แล้วก็ Dashboard หรือแม้แต่ตัว อี ซี ยู นะครับ ตัวนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ก็ตัว option นี่มาสายครบมาพร้อมสายครบเลยนะครับ โอเค ก็ติดต่อที่บริษัทได้อ่ะทีนี้มาดูวิธีการกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เนื่องจากเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เราก็ต่อสาย นะครับ ตัวนี้เราต่อสาย อี เอ เอส นะครับ ตัวนี้เป็น อี เอ เอส เป็น New อี เอ เอส แล้วก็สาย Sync Lock ตัวนี้บังเอิญเราจริงๆ เวลาทำไม่ต้องเอาตัว Sync Lock มาใส่ก็ได้นะครับ นี่เราใส่ให้มัน ได้ยินเสียงในการใช้งานเท่านั้นเอง ตัวใช้ได้มันก็จะเสียบ เพราะตัวนี้เวลา ใช้ได้มันบิดได้ทั้งคู่นะครับ มันจะมีเสียงใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะบิดไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวตัวที่ยังไม่ได้โปรแกรมมันจะเสียบแล้วไม่มีเสียง โอเค ไม่มีเสียงใช่ไหมฮะ เพราะตัวนี้ยังไม่ได้โปรแกรม ก็เลยเอาตัวนี้มาต่อเพื่อให้มีความแตกต่าง โอเค ทีนี้มาดูวิธีการโปรแกรมกันนะครับ เราก็ไปที่ emo และการเขียนโปรแกรม เราต่อสายตัวนี้เป็น สาย โอ บี ดี นะครับ ที่เข้ากับเครื่อง Key to Plus ภาษาไทยตัวนี้นะครับ ก็เราเลือก emo เราเลือกตัว Mercedes-Benz นะครับ เลือก Automatic Diagnostic นะครับ แล้วก็เริ่มการเขียนโปรแกรม ตัวนี้เครื่องจะแจ้งว่าเรามีฟรีหนึ่งฟรีหนึ่งครั้งในการ calculate นะครับ โอเค แล้วก็กดว่าเราต้องการจะใช้ point ในการ calculate หรือไม่แล้วก็ใช่นะครับ เมนูของตัวนี้เรามี Process Wizard Mode ตัวนี้จะช่วยให้งานเราง่ายขึ้น หรือเราจะมา Normal Mode ก็ได้นะครับ ก็เราลองเป็น Process Wizard Mode ดู มันจะช่วยมีลำดับขั้นตอนในการทำงานให้เร็วขึ้น แล้วเป็นลำดับขั้นตอน นะครับอันดับแรกเราก็กดเริ่มเลยนะครับ เครื่องก็กดอ่านแล้วก็บอกว่าตัวระบบ ของเราเป็น สองหนึ่งสอง with E L V เพราะเราต่อ E L V ด้วยนะครับ เราก็กดว่าใช่นะครับ เครื่องกำลังอ่าน พออ่านมาเสร็จก็ได้ข้อมูล information ของ กล่อง E I S นี้แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีทุกอย่างเป็น basic ของ E I S ทั้งหมด มีกุญแจ มีตัวเบอร์ สี่ โดนบล็อกไปนะครับ ก็เซฟไฟล์ไปนะครับ แล้วก็เซฟไฟล์เป็นตัว ต้องจำไว้ให้ได้นะครับว่าเป็นตัวไหน แล้วก็กดบันทึก กดโอเค key adding select yes all key loss ก็ no เราจะทำเพิ่มเฉยๆ หรือว่าจะ all key loss ก็กด no นะครับ เรากดเพิ่มเฉยๆ กดใช่ครับ insert working key ใน E I S นะครับ แล้วก็ insert working key ใน E I S นะครับ กดโอเค เครื่องกำลังทำ data acquisition นะครับ เอา working key ออกจาก E I S นะครับ ก่อนที่จะโอเค แล้วก็เอาออก แล้วก็กดโอเค เครื่องบอกให้ใส่ working key ใน E I S ก่อนที่จะโอเคนะครับ โอเคก็กด เครื่องบอกให้ใส่ working key ไปที่ device I R นะครับ แล้วก็เอา working key นะตัว working key คือดอกที่ใช้ได้ device I R ของเครื่อง Key to Plus จะอยู่ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ก็กดโอเค เครื่องจะเจอ password เลยนะครับ ตอนนี้คำนวณ password เร็วมากนะครับ จริงๆ อาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้ตัวกล่องตัวนี้มีการเคยคำนวณมาแล้วนะครับ พออ่านข้อความอ่าน acquisition file ต่างๆ แล้วมันเช็คแล้วก็เจอ password ทันทีเลย ก็กดโอเค นะครับ มันน่าจะหาได้ password มาจากตัว B E key นะครับ แล้วก็ save password ไปนะครับ B E key file ครับ แล้วก็เซฟไป กดบันทึกไป แล้วก็จำว่า เอฟ หกเก้าเก้า กดโอเค ต้องการจะเขียนทับหรือไม่ก็โอเค เซฟไฟล์เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังโหลด E I S ไฟล์กับ password นะครับ เราก็ไปโหลดไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เราเซฟเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวล่าสุดที่เราเซฟก็น่าจะเป็นตัวนี้ แล้วก็กดโอเค เครื่องก็แจ้งว่าตัวนี้เป็นตัวเป็นไฟล์นะครับ กด yes ไป อันนี้คือ password ที่เราหาได้เมื่อสักครู่เนี่ยฮะเราก็กดโอเคไป แล้วก็สร้างเป็นเวอร์ชัน วี ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะครับ กดโอเค เครื่องกำลัง prepare key file ให้นะครับ ก็โอ้โห อันนี้เราคิวที่ สิบเจ็ด เลยนะครับ ก็วันนี้มีคน calculate key file เยอะมากนะครับ ต้องรอประมาณ แปด นาที แล้วก็ ก็เดี๋ยวหลังจาก แปด นาทีแล้วเรากลับมาดูกันนะครับว่าหลังจากคำนวณ key file แล้วต้องทำไงต่อนะครับ เดี๋ยวกลับมาสักครู่ครับ หลังจากรอประมาณ แปด นาทีครับ ก็เครื่องจะให้เราเซฟไฟล์ key file นะครับ ก็กดโอเค แล้วก็เซฟไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็คือตำแหน่งของไอตัวที่เราเซฟไอ E I S ไฟล์ก็กดบันทึกสังเกตนี่เขาคำนวณมาให้ แปด ตัวเลย แล้วก็กดเซฟไปนะครับ เครื่องกำลัง prepare กุญแจนะครับ ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ตามลำดับ แปด ทั้งหมด แปด ตัว แล้วเซฟอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ E I S อยู่นะครับ Key file ได้ถูก generate เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เซฟอยู่ใน key file ตัวนี้นะครับ ก็เราจำไว้หน่อยนะครับว่า เอฟ หกเก้าเก้า นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์นี้ครับ ก็เราก็ต้องไปโหลด key file เพื่อจะทำทำการ write กุญแจนะครับนะครับ ตัวนี้เราก็จำจำได้นะครับว่าไฟล์เมื่อกี้เราคือ หกเก้าเก้า นี่ตัวนี้นะครับ เราจะเขียนตัวอะไรครับ ถ้าดูจากในนี้มันมีจำนวนที่ใช้ไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม มีตัวนี้โดน disable ไปใช้ไปแล้วโดนใช้ไปแล้วหมดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มีตัวที่ แปด ที่ยังไม่โดนใช้นะครับ เราก็เขียนตัวที่ แปด ก็ได้ครับ ตัวนี้ยังไม่เคยโดนใช้ก็กดเปิดขึ้นมา Please insert the new B E key ใน infrared นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ได้นะครับจำได้นะครับ ตรงนี้เป็นตัว infrared I ตัว infrared antenna นะครับ เราเอาตัวตัวนี้คือ new key นะครับ new key ใส่เข้าไป กดโอเค เครื่องกำลัง transfer ไฟล์ตัวที่ แปด ตัวนี้ Write success key จะ B key ตอนนี้สามารถจะใส่กุญแจก่อนที่จะ learn key ให้ใส่ถ่านก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ไป activate ลองทดสอบดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เครื่องจะบอกว่าต้อง activate กุญแจโดยเสียบกุญแจเข้าไปนะครับ แล้วรอให้ให้ไฟกระพริบนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเสียบดูนะครับสังเกตซึ้งล็อกดังเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ถ้ามีเสียงดังหนึ่งครั้งนี่โอเคแล้วนะครับ อย่างก็ตัวใหม่ใช้ได้แล้วนะครับ โอเค ก็เราก็ลองใส่กุญแจเข้าไปใน insert antenna นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่แปดนะครับ ก็เช็คออกมาแล้วเป็นตัวที่แปดก็ถูกใช้และ activate เรียบร้อย ตัวนี้ก็พร้อมใช้งาน นะครับ โปรแกรม success แล้วนะครับ โอเค อีกอีกเรื่องนึงที่สำคัญนะฮะ เราควรจะต้องเช็คความถี่ของกุญแจที่เราต้องการก่อนนะครับ อย่างเช่นดอกที่ใช้ได้เนี่ย คือดอกนี้ต้องการจะเช็คความถี่ของดอกต้นแบบ แล้วก็เสียบเข้าไป เอาตัว B key ตัวเนี้ย ตัวต้นแบบ จะเห็นว่าตัวต้นแบบคือ สี่สามสาม ตัวที่ทำเพิ่มเราอยากจะเปลี่ยน เราก็ต้องเป็นขึ้น สี่สามสาม ด้วยนะครับ เราก็สามารถจะเซตตัว ตัวใหม่ นะครับ B key ให้เป็น สี่สามสาม ความถี่ถึงจะตรงกัน ตัวนี้ก็จะกดรีโมทได้นะครับ ก็ จบขั้นตอนนะครับ การโปรแกรมกุญแจ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ ด้วยเครื่อง Key to Plus บนโต๊ะนะครับ ข้อสำคัญเรามีตัวแพลตฟอร์มตัว เอ็ม บี Full Test Platform นะครับ ถ้าสนใจก็ดูในลิงก์ด้านล่างได้นะครับ แล้วพบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ